เฮ้ย ลืมคำถามกันแน่เลย
จะเริ่มนะ 5 4 3 2
ส ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือน คอยห่วง น้องนั้นไร้คู่ควงลมหนาวพันรวงเหมือนรวงที่ รอเคียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะมาจากวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออิงจี้นะคะ
ชื่อแอมแปร์นะคะ
ชื่อเบนซินค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้องนะคะชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอังคณาปู่ทุนชื่อเล่นชื่อน้องอังค่ะ อยู่ปวช.1 เรียนการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะได้ข่าวนะคะว่าน้องได้ไปไมค์ทองคำมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้
อยากจะถามว่าน้องได้มีการเตรียมตัวยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนไปก็ เตรียมตัวด้วยการวิ่งค่ะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็ พยายามทาน้ำอุ่นให้เยอะๆค่ะ แล้วก็เตรียมตัวในหลายๆด้านค่ะ
อ๋อแล้วตื่นเต้นไหมอะ
ตอนนั้นตื่นเต้นมากค่ะ พอรู้ผลว่าจะได้ไปไมค์ทองคำก็คือแบบ ครอบครัวก็ตื่นเต้นหมดทั้งบ้านเลยค่ะ
แล้วแบบมีใครผลักดันไหมแบบให้ไป
อ๋อ ก็มีคุณครูทางวิไลค่ะ คืออาจารย์เสน่ห์สมบัติใหม่ค่ะ
อ๋อ ก็ แบบได้ข่าวว่าน้องได้สามผ่านด้วยแบบมีการเตรียมตัวรอบต่อไปไหม
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ผลเลยค่ะว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่า เพราะถ้าได้ไปต่อก็ ทางทีมงานเขาพี่เขาจะโทรมาบอกอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อ โอเคน้องแบบถนัดแต่เพลงลูกทุ่งหรือเปล่าหรือแบบมีเพลงแบบอื่นบ้างอะไรเงี้ย
ก็ส่วนมากหนูก็ฟังแต่ลูกทุ่งอะค่ะ เพราะว่า มันถนัดแค่ลูกทุ่งอะค่ะ แต่อย่างอื่นก็ถ้าฝึกแล้วพัฒนาตนเองก็ได้ค่ะ
ฝึกซ้อมนี่น้องมีการฝึกซ้อมเองเลยหรือว่ามีคนฝึกให้คะ
ก็ ส่วนมากนะคะ หนูก็ฝึกเองค่ะ ฝึกด้วยตนเองเลย
เก่งจังเลยเนาะ
เริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เก่งเก่งมาก
เริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุ9 ขวบค่ะ
อืมเก่งมาก
9 ขวบตอนนั้นเรากำลังทำอะไรกันอยู่ เล่นหมากเก็บหรือเปล่า
นี่ เออ
อ่ะเข้าแบบในเรื่องในวิไลเราบ้างดีกว่าเนาะน้องมาเรียนวิไลตอนนี้อยู่ปีอะไรนะคะ
อะไร
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งก็ตอนนี้เทอมสองแล้วเนาะใกล้จะขึ้นปวชสองแล้ว
ใช่ ใช
ค่ะ
่
มาเรียนที่นี่
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะเรียนการท่องเที่ยวใช่ไหม
หนูรู้สึกว่าการท่องเที่ยว
เป็นประสบการณ์ให้เราแบบไปเจอสิ่งใหม่ๆแบบเราได้ไปออกทริปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ การที่หนูไป ออกรายการไมค์ทองคำก็ รายวิชาเนี้ยค่ะคือเหมือนกับว่า เราเมื่อก่อนเรานั่งหลังงออย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เรานั่งหลังตรงแล้วก็ได้สมรรถภาพแบบบุคลิกดีอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อบุคลิกภาพ
แล้ว อะไรนะ
มันมีอะไรไหม
ได้บุคลิกภาพอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ประสบการณ์
ใช่ค่ะ
เรียนสนุกไหม
สนุกค่ะอยากจะชวนเชิญน้องๆทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อยากให้มาเรียนในสาขาเราค่ะ
ใช้ happy เนาะ
ออกทัวร์นี้ได้ไปไหนนะปีหนึ่ง
เวียงกุมกามค่ะ
เมือง กลาง
เรียนตรงกลางว่าสน
ใช่ค่ะ
ไป
ุก
ที่เดียวใช่ไหมหรือว่า
ค่ะไปเวียงกุมกามแล้วก็ ไปวัด ต่างๆรอบๆเมืองเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไปกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าในเรื่องวิไลแล้วดีกว่าที่ว่า ช่วงนี้โควิดเนาะ
ใช่ช่วงนี้โควิด
โควิด วิไลเราก็มีมาตรการการป้องกันนะคะก่อนเข้ามาเราก็จะมี
อ่ะคุณคร
ก่อนเข้ามาเลยก็
ู
เราก็ต้องสวมหมวกกันน็อกทุกคนเนาะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ สมกัน
จากนั้นเราก็จะมีการตรวจวัดไข้อุณหภูมิแล้วก็ก่อนเข้ามาในวิไลนะคะทุกคนต้องมีการใส่แมสด้วยค่ะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าลืมเอาแมสมาอะไรแบบนี้เราก็จะมีที่หน้าป้อมเนาะมีให้
ใช่ค่ะ
บริการแล้วก็ใส่ทุกคน
แล้วก็จะมีการวัดไข้ใช
ใช่แล้วเราก็ต้องพกเจลแอลกอฮอล์แบบนี้ด้วยนะ
่ ใช่
น่ารักไหม
น่ารักมาก
CF ต่อเลยไหมคะเนี่ย
แล้วก็ เรื่องต่อไปเนาะ
เรื่องโควต้า
เรื่องโควต้า
โควต้าวิไลนะคะก็
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ
มีอยู่นะคะ จนถึงวันเสาร์นี้นะคะใครที่สนใจก็รีบๆมานะ
ใกล้แล้วนะใกล้จะโค้งสุดท้าย สาขาเราก็มีความโดดเด่นหลายด้านเนาะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็การโรงแรมเราก็ฝึกสอน
ใช่
ทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือโรงแรมแล้วก็สามารถไปปรับใช้ในอาชีพอื่นๆก็ได้ไม่ใช่ว่าจะมีแค่การท่องเที่ยวหรือว่าการโรงแรมอย่างเดียวเนาะ
ใช่
ก็คุณครูก็จะสอนพวกเกี่ยวกับถ้าเป็นการโรงแรมก็สอนการปูเตียงการพับผ้า
การแบบ
แล้วก็
เสิร์ฟอาหาร
ใช่การเสิร์ฟอาหาร
ใช่ ห้อง F&B
การท่องเที่ยว
อย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็สอนวิธีการคำนวณทัวร์การคิดโปรแกรมทัวร์อะไรอย่างนี้
ใช่ ก็จะมีทำอาหารด้วยสนุก
สนุก ใช่ น้องได้ทำไหมทำอาหารอะไรนี้หรือว่ายัง
อ๋อ ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ก็จะได้ปฏิบัติแบบพับผ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อพับผ้าเนปกิ้งหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ยากไหมพับผ้าเนปกิ้ง
ไม่ยากค่ะถ้าเพราะว่า ถ้าเราตั้งใจฟังมันก็ได้ค่ะ
เราตั้งใจฟังก็ได้
ใช
ค่ะ
่
แล้วพี่แอมล่ะคะยากไหมก่อนละ
ไม่ยากเลยสนุกตอนนี้ก็ได้หลายอย่างด้วย ได้ทั้งพับผ้าเนปกินพับกระดาษทิชชู่ค่ะแล้วก็การจัดโต๊ะอาหาร
อืม ใช่
ได้หลากหลายเลยใช่ตอนปีหนึ่ง
ตอนปีหนึ่งเนาะ ก็มีค็อกเทลมีม็อกเทลอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะพี่เบนซินที่เราทำกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ มี การทำน้ำอะไรอย่างนี้
ใช่
ทำ
แบบ
ก็
นี่พี่เบนซิน
ตอน ใช่พี่เบนซิน
บาร์เทนเดอร์
เป็นบาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์นะคะได้ไปแข่งที่ไหนนะ
ก็จะมีแข่งที่วิทยาลัยอาชีวะเชียงใหม่ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะพี่เบนซิน
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาก็จะได้เรียนเนาะได้ควงอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่
ด้วย
สนุก
โชว์เครื่อง
สนุกใช่ ทางสาขาเราก็มี
มีทำอาหารด้วยทำแบบไข่คน
ใช่ เป็น ใช่แล้วเราวกกลับมาเรื่องร้องเพลงของน้อง
โอเค
ไป ไปร้องเพลงนี้อันนี้ไปร้องเพลงที่เวทีแรกเลยหรือว่ายังไง
ถ้าเป็นรายการทีวีก็รายการนี้เป็นรายการแรกค่ะ
แต่น้องเป็นนักร้องวิไลอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ร้องที่โรงเรียนแล้วก็ที่โรงเรียนอื่นมีประกวดอะไรอย่างนี้
ก็ ตอนนี้ไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าติดโควิด
ก็ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อช่วงโควิดอะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าหมดโควิดก็มีเรื่อย
ค่ะใช่ค่ะ
งานเข้า
ๆใช่
ต้องจองคิวแบบ FC แล้วอะไรอย่างงี้
ใช
ขอ่ลายเซ็นไว้ก่อนเลย ไม่ใช่ แล้วก็
<laughs> มีอะไรอีกอะ
เรียน
อ่ะน้องอัง
เรียนเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
เรียนเป็นไงบ้างช่วงนี้
ตอนนี้ก็ งานก็เยอะนิดนึงค่ะเพราะว่า มันมีงาน present อย่างเงี้ยค่ะเข้ามา
อ๋องาน
อ๋อพี่ใช้งาน
ก็ ใช่ค่ะก็
เนี่ยอยากถามแบบเรื่องส่วนตัวนิดนึงน้องอังมีแฟนหรือยัง
อ๋อตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่บ้างค่ะ
อ๋อ ความรักกรุบกริบเนาะ
ความรักในวัยเด็กอะเนาะ
เนาะ
อ่า
ผ่านมากันแล้วเนาะ
เฮ้ย
เออ เมื่อกี้เรื่องเรียนเนาะ
<laughs> ใช
มี present งานอะไรอย่างงี้เนาะตื่นเต้นไหม
่
ใช่ค่ะ
คะเวลาแบบครูให้ออกไปนำเสนออะไรเงี้ย
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าอยู่โรงเรียนเก่าก็ไม่ค่อยได้ present เยอะขนาดนี้ค่ะ
ที่นี่เขาจะแบบให้แบบนักเรียนกล้าแสดงออกอะไรอย่างงี้
ใช
ใช่
ตอน่แรกพวกพี่มาก็แบบเขินๆอายๆไม่กล้า
ค่ะ
แบบไม่กล้า
สั่นไปหมดเลย
กลัวไม่อยาก present
สักพักก็เออ มันก็จะได้เป็น
สักพักก็แบบขอ present เลย
เลย
เพราะว่าพูดมากเพื่อนเลยแบบเออไปเลยไปเลยสน
เรียุนท่องเที่ยวนี้ได้คิดโปรแกรมทัวร์แล้วเนาะ
ก
คิดยังคะ
อ๋อ ยังค่ะตอนนี้ครูจะสอนเขียนโปรแกรมอยู่ค่ะ
น่าจะ ปีสอง ใช่
เขียนโปรแกรม
โปรแกรมยากไหมคะยากไหม
ก็ยากค่ะยากอยู่
ให้ครูตรวจถ้าทางวกก็ไม่ผ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
ที่เขาผ่านมาหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> ทางคำนวณทางอะไรเอ่ย
ใช่เหลือคำนวณอะไร อันนี้ คิดไว้ว่าจะเรียนต่อถึงปวสอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
<laughs> คิดค่ะเพราะว่าเราจะได้บัตร
บัตร
ไกด์
บัตรไกด์ใช่
ไกด์
ใช่ค่ะ
ได้บัตรไกด์ด้วย
ไปสอบแล้วก็ได้เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้ามีบัตรไกด์ก็มีอาชีพที่มั่นคงด้วยเนาะได้เป็นไกด์
ใช
ไปไหนก็
่
มีบัตรไกด์ก็ไม่โดนจับ
ใช่สบาย
ใช่ถ้าไม่มีบัตรไกด์ถ้าไปเป็นไกด์ก็โดนจับเนาะ
ใช่เป็นไกด์เถื่อน
ไกด์เถื่อน เด็กก็ได้เรียนกฎหมายอะไรอย่างนี้เยอะแยะเลย
ใช
ค่่ะ
ทำไมเราเงียบกันล่ะ ถามเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นี่
เออ ปกติมาวิไลยังไงน้องอังคะ
อ๋อปกติหนูจะเอารถมาเองค่ะแต่ว่าช่วงนี้คุณพ่อมาส่งค่ะ
อ๋อคุณพ่อมาส่
ใช่ค่ะ
ง มาส่งตรงหน้าวิไลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องน้องเขาเสียงพอเนาะไม่รู้ว่าแบบกินอะไรบริหารเสียงยัง่ไงน้ำอุ่นอะไรอย่างนี้เลย
ใช ช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหม ช่วงนี้เขาไม่ค่อยดีเลย
ก็กินน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ
ออกกำลังกาย
เราออกบ้างไหมกำลังกายเนี่ย
อุ่น
วิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ยากอยู่นะออกกำลังกายพูดถึงเรื่องออกกำลังกายนี่ <laughs> ออกกำลังกายยังไงไปฝึกไปวิ่งอย่างเงี้ย
<laughs>
ค่ะไปวิ่งสัก20-30 นาทีเงี้ยค่ะแล้วก็ มาแบบเต้นออกแดนซ์สายต่อเงี้ยค่ะ
ปกติร้องเพลงนี่แบบฝึกเองที่บ้านหรือว่าไปเรียนเอา
ฝึกเองที่บ้านค่ะ
อ๋อโอ้ดีเนอะพ่อแม่ก็ส่งเสริม
สนับสนุน
สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ
ดีเนาะ
ดีดี
ค่ะ
มีพี่น้องไหมคะหรือว่าลูกคนเดียว
มีค่ะมีน้องหนึ่งคนค่ะ
อ๋อตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่
อายุ3 ขวบครึ่งค่ะ
อ๋อ
อ๋อกำลังจะบอกเอามาเรียน
คิดว่าจะชวนเข้ามาเรียนเลย
ไวไป <laughs> ปีหน้าเอามาอะไรอ๋อ4
3 ขวบ
ขวบแล้วเหรอ
ถ้าน้องเขาโตแล้วก็น้องเขาก็เป็นนักร้องไงก็เชิญชวนมา
ใช
ค่ะ
่ ทั้งบ้านแบบเป็นนักร้องกันหมดไหม
ไม่ได้เป็นค่ะมี
อ๋อมีน้องคนเดียว
ค่ะ
ได้เสียงพอมาจากใครหรือเปล่าหรือว่า
เลิศ
คนเดียวเลย
น่าจะได้เสียงเพราะมาจากคุณแม่ค่ะเพราะว่าแม่ชอบร้องเพลง <laughs> ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยน้องก็เลยร้องเพลงพอ
ใช่ ร้องตามแม่
ค่ะ
ได้แรงบันดาลใจมาจากแม่ มันสนุกเนาะร้องเพลงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนเดินทางไปประกวดนี้ไปยังไงอะ
ขึ้น รถโดยสารไปค่ะ
อืม
รถของนครชัยแอร์ค่ะ
อ๋อเขามารับเลยใช่ไหมหรือว่า
อ๋อ
หนูไปลงที่ขนส่ง
เปิดส่งอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไปในช่วงโควิดอีกเนาะ
ค่ะ
อันตราย
มีการป้องกันยังไงไหมระหว่างไป
ระหว่างไปก็
เตรียมตัว
พกแอลกอฮอล์กับแมสไปค่ะ
ไปเตรียมตัวประมาณกี่วันนะคะวัน
เตรียม วันหนึ่งค่ะ
วันหนึ่งเนาะไปกลับนี่เหรอหรือว่ายังไงไปนอน
อ๋อไปนอนค่ะไปนอนค้าง
อ๋อ
<laughs>
อืม เอามันเลย
ฮะ หมดแล้ว
แล้วตอนนี้ก็ถามเรื่องของน้องเขาไปมากพอสมควร
ใช่มาพอสมควรแล้ว
เข้า มาในเรื่องของทางวิไลเราไหม
ใช่ ตอนนี้พี่อิงจี้เรียนสาขาอะไรคะ
อ๋อพี่หญิงจี้เรียนสาขาการโรงแรมนะคะอยู่ห้อง HM 4101ค่ะพี่แอนแปลล่ะคะ
พี่แอมแปก็เรียนสาขาการโรงแรมนะคะอยู่ห้อง HMC 101เหมือนกันค่ะ
น้องเตรียมตัวยังไงเวลาจะไปแข่งเหรอคะ
ก็
แบบ
แบบ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะไม่ซ้อมเยอะจนเกินไป
ไม่หักโหม
ใช่ค่ะ
ก็ฝึกซ้อมบ่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วหมดละ
เริ่มเงียบกันแล้วเนาะ
<laughs> น้องอยากจะถามว่า พวกพี่ แบบตอนนี้พวกพี่เรียนอะไรอยู่คะแบบเรียนแบบไหน
อ๋อเรียนการโรงแรมได้เรียนอะไรบ้างเงี้ยเหรอ่
ใช
ใช่ค่ะ
พี่ก็ได้เรียนเกี่ยวกับงานแม่บ้านเนาะ
ใช่
มากแล้วก็
เรียนกับอาจารย์ศิวดลสุธรรมแปงค่ะสนุกค่ะแล้วก็แบบได้ปูเตียงได้พับผ้าค่ะสนุก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษฝึกพูดอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่
ภาษาอังกฤษเคร่งไหมคะครูอาจารย์
ไม่เคร่งค่ะแบบจอยๆ สนุก
อ๋อ
ถ้าเคร่งยังไงมันก็จะเครียดเกินไปแล้ว
ใช่มันจะเครียดเกินไป แบบที่นี่นะคะครูกับนักเรียนเป็นกันเองค่ะสนุกค่ะ
แล้ว ถามได้นะแบบถามอยากรู้อะไรถามได้เลย พี่อยู่ตอนแรกพี่ก็เรียนท่องเที่ยวแหละเพิ่งโอนย้ายสาขามาเรียนโรงแรมแต่ว่ามันอยู่ในสาขารวมกันเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ได้ข่าวว่าพี่เบนซินไปแข่งบาร์เทนเดอร์ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็พี่เบนซินมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะบอกน้อง
ใช่
ก็ฝึกซ้อมทุกวันเหมือนน้องเนี่ยแหละค่ะก็จะ
หน่อย
ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะเพราะว่าต้องใช้กำลังแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเราจะไปแข่งอะไรก็ต้องมีการฝึกซ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
เผื่อน้องสนใจอะไรอย่างนี้ถามพี่เบนซินได้นะเกี่ยวกับเครื่องดื่มอะเก่งมาก
ใช่
ค่ะ
เก่งคนนี้เก่งจริง
อืม
ไปแข่งก็ได้รางวัลกลับมา
ใช่ค่ะ
เป็นหน้าเป็นตาของทางสาขาและวิทยาลัยด้วย
ก็ ปีสามก็จะได้ไปฝึกงานเนาะ
ใช่
ถามได้นะถ้าแบบฝึกงานเป็นยังไงต้องฝึกต้องไปฝึกยังไงถามพี่แอมแปลได้เลย
ฝึกงาน
ไปฝึกงานก็ แบบได้ประสบการณ์ทางห้องอาหารแล้วก็งานแม่บ้านเพราะแบบ
อ๋อ
เหมือนทำงานจริงๆเลยใช่
สนุกไหมคะ
สนุกสนุก
อ๋อ
ได้ประสบการณ์เยอะเนาะ
เนี่ย ใช่ได้ประสบการณ์เยอะเหมือนพี่ๆเขาก็ได้ประสบการณ์เหมือนกัน
เขาก็จะให้แบ่งว่า เราไปฝึก2 เดือนเนาะใช่ไหม2 เดือนเดือนแรกเราอาจจะได้อยู่แผนกแม่บ้านอะไรอย่างนี้เดือนที่สองอาจจะได้ไปอยู่
ใช่
ใช่
F&B
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ เลือกให้เราหรือว่าเราสมัครใจอยากลงอันไหน
ใช่ แบบเราถนัดทางไหนด้วยเนี่ย
ก็จะได้ฝึก ใช่ เรียนสาขาการท่องเที่ยวกับการโรงแรมจะได้ฝึกตอนปวช3กับปวส
ใช่ปวสปวสสอง
5 ไม่ปวส 2
อ๋อ
อืม
ใช่อย่างพี่เบนซินไปฝึกงานสนุกไหมคะ
สนุกค่ะฝึกโรงแรมห้าดาวค่ะได้ฝึกแผนกแม่บ้านค่ะ
ใช่
ได้ทิปด้วยนะคะ
ใช่นี่ก็ได้ทิป
ได้ทิปค่ะ
เราสองคนไม่เห็นในคลิปเลยเนาะทำงานแบ่บฝึกงาน
ใช ทำงานฝึกงาน
งานจริงๆเลย ให้ลองดูทำ แล้วก็ได้รับ
ก็ ประสบการณ์ไป ฝึกงานนะก็จะแบบ สนุกแบบทำงานกับพี่ๆเขาเราเป็นแบบเทรนเนอร์เราก็แบบใช่ได้ฝึกความอดทน
ได้ฝึกความอดทนด้วยค่ะ เราเจอหลายๆคนหลายๆลูกค้า ต่างพ่อต่างแม่
แบบการรับลูกค้าเงี้ยเนาะ
ใช่
รับลูกค้าพี่ก็มีนะไปฝึก ที่ฝึกงานก็มีแบบไปได้ไปปางช้างด้วย
ใช่จะได้ออกทริปด้วย
ใช่ได้ออกทริปปางช้างสนุกสนุกไปกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
ได้ฝึกภาษาด้วย
ใช่
ใช่ ได้คุยกับเจ้าของภาษาตัวจริงเลย
พานักท่องเที่ยวไปเที่ยว
ให้น้องเขาเนี่ย
ถาม
ได้ลองดู
ถามถามถามได้นะ
ใช่ อืม
ถามเลย
นี่ก็ถาม
ถามเยอะพอสมควรแล้วเนาะ
น้องจบมาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนวัดเวฬุวันค่ะ
วัดเวฬุวันเนาะเป็นโรงเรียนนี้ได้เป็นนักร้องที่โรงเรียนหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะได้เป็นนักร้องนำที่โรงเรียนเลยค่ะ
อืม
อยู่โปลีก็มาเป็นนักร้องโปลี
ค่ะ
ก็ถ้ามาอยู่วิไลเราถ้าเห็นแววว่าใครนี้ก็จะได้
ใช่ อันนี้สมัครเองเลยไหมมาเป็นนักร้องที่เนี่ย
ค่ะครู
หรือแบบมี
มีครูให้ทุนเรียนฟรีอะค่ะ
ครู อ๋อ
อ๋อน้องได้ทุนเรียนฟรีเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้ดีดีดี
ได้จากครูแนะแนวอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ โควต้าเหมือนกัน
อ๋อมีครูแนะแนวไปที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วมีเพื่อนมาเรียนด้วยกันไหมหรือว่ามาคนเดียวเลย
อ๋อมีค่ะ
มีเพื่อนเรียนสาขาเลยค่ะสาขาเดียวกัน
มีสาขาเดียวกันกับหนูค่ะแล้วก็ มีไฟฟ้า
อืม
ไอทีนะคะก็หลายสาขา ค่ะ
อ่า
มาเยอะเหมือนกันค่ะ
ปีนี้ติดโควิดเนาะก็เลยไม่ได้เข้าค่าย
ใช
ถ้า
ใช่
่
เข้าค่ายนี่สนุก
ค่ะ
จะสนุกแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนเยอะมากเลย
ได้รู้จักเพื่อนเยอะด้วย
เสียดายจังเลยไม่ได้เข้า
ใช่ ปีหน้าก็คงมีอยู่แหละถ้าแบบโควิดไม่มาอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ปีนี้งดกิจกรรมไปหลายอย่างเลยเพราะว่าโควิด
ใช
ไม่งั้นน้องน่าจะได้ร้องหลายเวที
่ ใช
ไปหลาย
่
<laughs> เพราะว่าฟังจากเสียงตอนเปิดแล้วเพราะมาก
พอมากคนลุกเลย
ก็เลยอยากรู้ว่าแบบบำรุงยังไงไงก็เลยแบบอยากเสียงดีแบบน้องเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่เจอ
ใช่ <laughs>
นอกจากอยากเป็นนักร้องแล้วอยากเป็นอะไรอีกไหมคะ
ในอนาคตหนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
ใช่ต้องฝึกภาษาเยอะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มีเรียนด้วย
ๆใช
เดี๋ยวเราก็มี่ ครูเรียนภาษาจีนให้ด้วย
มีภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาจีน
เรียนกับเราซื้อ
ใช่ จบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้สอบถามเกี่ยวกับการ ไปไมค์ทองคำของน้องแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับโควิดอะไรการป้องกันอะไรของทางวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
ต้องปก